ยินดีต้อนรับสู่ช่องล้อมวงเล่า ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ความลึกลับ เรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ และความสยองที่ยังไม่มีใครกล้าเล่า ถ้าคุณพร้อมแล้ว ปิดไฟ ใส่หูฟัง แล้วล้อมวงเข้ามา เพราะคืนนี้เรามีเรื่องเล่าที่จะทำให้คุณ นอนไม่หลับ
ผมชื่อวินครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 3 ปีก่อน ตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ ไฟแรงแต่กระเป๋าแบน ผมต้องการเงินและต้องการมันเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมเจองานประกาศรับสมัครงานตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการชีวภาพของสถาบันแห่งหนึ่ง ที่ชื่อว่าสถาบันชีวไบโอติกส์บุรพา สิ่งที่สะดุดตาผมไม่ใช่ชื่อสถาบันที่ฟังดูยิ่งใหญ่ แต่เป็นตัวเลขเงินเดือนที่สูงกว่าตำแหน่งเดียวกันในที่อื่นเกือบ 3 เท่า แถมยังมีเงื่อนไขแปลกๆ คือต้องเป็นคนไม่มีภาระผูกพัน ไม่ติดโซเชียลมีเดีย และต้องเซ็นสัญญาปกปิดความลับตลอดชีวิต โดยความหน้ามืดตามัว ผมตัดสินใจไปสัมภาษณ์ สถานที่ทำงานตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมย่านชานเมือง เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมสีเทาทึบไม่มีหน้าต่างแม้แต่บานเดียว ดูภายนอกเหมือนโกดังเก็บของธรรมดาธรรมดา แต่ทันทีที่ประตูเหล็กหนาหนักเลื่อนเปิดออก ผมก็ก้าวเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่ง ข้างในคือห้องแลบที่ขาวสะอาด สว่างจ้า และเย็นเฉียบด้วยเครื่องปรับอากาศ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด ชนิดที่สนามบินยังต้องอาย การสัมภาษณ์ไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของผมเลย แต่เน้นไปที่เรื่องส่วนตัว สุขภาพจิต และความสามารถในการทำงานภายใต้แรงกดดันและความจำเจ สุดท้าย ผมก็ได้งานนั้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ หน้าที่ของผมง่ายมาก ง่ายจนน่าหายใจ ผมมีหน้าที่รับตัวอย่าง DNA ที่ถูกส่งมาในกล่องพิเศษ ควบคุมอุณหภูมิอย่างดี จากนั้นก็นำมาลงทะเบียนติดรหัส แล้วนำไปเก็บในถังไนโตรเจนเหลวขนาดมหึมา ที่ตั้งเรียงรายอยู่ในห้องนิรภัยท้ายสุดของอาคาร แค่นั้นเอง ในช่วงเดือนแรก ผมคิดว่าตัวเองโชคดีเหมือนถูกหวย งานสบาย เงินดี เพื่อนร่วมงานก็มีแค่พี่สมชาย เจ้าหน้าที่รุ่นพี่ที่แก่กว่าผม10 กว่าปี ซึ่งเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดค่อยจา ผมเคยถามแกเล่นๆว่า พี่ ที่นี่เขารับแต่ตัวอย่างของอัจฉริยะ หรือพวกมหาเศรษฐีล่ะครับ ถึงได้ป้องกันแน่นขนาดนี้ พี่สมชายเหลือบตามองผมแวบหนึ่ง แววตาของแกดูเหนื่อยล้าและว่างเปล่า ก่อนจะตอบกลับมาด้วยเสียงเรียบๆว่า ตรงกันข้ามเลยน้อง ที่นี่เก็บแต่ของที่พวกนั้นไม่อยากให้มีใครเอาไปใช้ต่อ ผมไม่เข้าใจความหมายของแกในตอนนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมทำหลอดแก้วตัวอย่างหลอดหนึ่งหลุดมือ มันไม่ได้แตก แต่สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดที่แปะอยู่มันลอกออกมา ผมจึงต้องนำรหัสบนหลอดแก้ว ไปค้นหาในฐานข้อมูลของสถาบัน เพื่อพิมพ์สติ๊กเกอร์ใหม่ด้วยตัวเอง และนั่นก็คือครั้งแรกที่ผมได้เข้าถึงฐานข้อมูลของสถาบัน รหัส T07 ผมพิมพ์มันลงไป แล้วข้อมูลของผู้บริจาคก็ปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอ ชื่อนายไตรภพ สงวนนามสกุล สถานะ ผู้ต้องขัง โทษประหารชีวิต ผมขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ ก่อนจะเลื่อนสายตาลงไปอ่านประวัติโดยย่อ แล้วหัวใจของผมก็แทบจะหยุดเต้น นายไตรภพคือเจ้าของลัทธิอำมหิตที่ข่าวดังเมื่อหลายปีก่อน เขาหลอกลวงผู้คนให้มาเป็นสาวก ก่อนจะประกอบพิธีกรรมสุดวิปริตที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าและกินเนื้อของเหยื่อเพื่อความเป็นอมตะ รายละเอียดในแฟ้มนั้น บรรยายถึงความโหดเหี้ยมของเขาอย่างเลือดเย็น มันคือความชั่วร้ายในระดับที่ผมไม่เคยคิดว่ามนุษย์คนหนึ่ง จะทำกับมนุษย์อีกคนหนึ่งได้ ผมรีบพิมพ์สติกเกอร์ออกมาแปะที่หลอดแก้ว มือของผมสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ ตอนที่ผมกำลังจะนำมันไปเก็บในถังไนโตรเจนเหลว ผมรู้สึกได้ถึงบางอย่าง ไอเย็นที่แผ่ออกมาจากหลอดแก้วในมือผม มันไม่ใช่ความเย็นจากหลักวิทยาศาสตร์ แต่มันเป็นความรู้สึกเย็นเยียบที่กัดกินเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง ผมรีบปิดฝาถังไนโตรเจนแล้วถอยออกมา คืนนั้น ผมกลับไปนอนที่ห้องพัก แต่ในหูของผมยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เป็นเสียงสวดมนต์บทแปลกๆที่ผมไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เสียงเดียวกับที่ในแฟ้มระบุว่า นายไตรภพใช้ในพิธีกรรมของเขา
หลังจากคืนนั้น ผมก็กลายเป็นคนขี้ระแวงและนอนไม่หลับ ผมพยายามบอกตัวเองว่า มันเป็นแค่จินตนาการที่ผมสร้างขึ้นมาเอง เพราะดันไปอ่านเรื่องราวอันน่าสยดสยองนั่นเข้า แต่ในใจลึกๆ ผมรู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น ความอยากรู้อยากเห็นที่ปนเปไปกับความหวาดกลัวทำให้ผมเริ่มทำในสิ่งที่ไม่ควรทำในช่วงเวลาที่พี่สมชายออกไปพักหรือเข้าห้องน้ำ ผมจะแอบค้นหาข้อมูลของตัวอย่างอื่นๆ ที่ผมเป็นคนจัดการ ผมได้รู้ว่า ตัวอักษร T ที่นำหน้ารหัส ย่อมาจากไทยแลนด์ และตัวเลขที่ตามมาคือลำดับของผู้บริจาคในประเทศนั้นๆ แสดงว่าสถาบันนี้ไม่ได้เก็บแค่ DNA ของคนไทยเท่านั้น แต่เป็นเครือข่ายระดับโลก และทุกแฟ้มที่ผมเปิดอ่าน ก็ยิ่งทำให้ผมดำดิ่งลงไปในความมืดมิดของจิตใจมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ T11 คุณหญิงมัลลิกา นามสมมุติ ภรรยาม่ายของนักการเมืองใหญ่ ผู้มีฉายาว่า แม่ม่ายดำ เธอแต่งงานกับมหาเศรษฐีมาแล้ว4 คน และทุกคนก็เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาด้วยอาการหัวใจวาย ทิ้งมรดกมหาศาลไว้ให้เธอ ในแฟ้มมีรายงานการชันสูตรที่ไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะซึ่งระบุถึงร่องรอยของยาพิษหายากที่สกัดจากพืชในป่าลึก ซึ่งจะสลายตัวไปเองภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังการเสียชีวิต T04 เด็กหนุ่มอัจฉริยะทางคอมพิวเตอร์ อายุเพียง 19 ปี ผู้สร้างไวรัสเรียกค่าไถ่ที่ทำให้ระบบโรงพยาบาลทั่วประเทศล่ม จนมีผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเสียชีวิตไปหลายสิบคน ในบันทึกการจับกุม เขาไม่แสดงอาการสลดใจแม้แต่น้อย เขายิ้มและบอกกับตำรวจว่า ผมแค่อยากรู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ทุกครั้งที่ผมอ่านแฟ้มเหล่านี้จบลง แล้วต้องนำหลอดแก้วเล็กๆ ที่บรรจุ DNA ของคนพวกนั้นไปเก็บ ผมจะรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้กำลังถือแค่สารพันธุกรรม แต่กำลังถือแก่นแท้ของความชั่วร้ายของพวกเขาเอาไว้ในมือ ห้องนิรภัยที่เคยดูขาวสะอาดและปลอดภัย เริ่มให้ความรู้สึกเหมือนสุสานหรือคุกที่กักขังปีศาจเอาไว้ในร่างของไนโตรเจนเหลว ปรากฏการณ์ประหลาดเริ่มเกิดขึ้นบ่อยและชัดเจนขึ้น บางครั้ง ขณะที่ผมกำลังทำงานอยู่คนเดียวในห้องนิรภัย ผมจะได้กลิ่น เป็นกลิ่นน้ำหอมฉุนๆแบบที่ผู้หญิงสูงอายุชอบใช้ ซึ่งผมมั่นใจว่าเป็นกลิ่นเดียวกับที่ขุนหญิงมัลลิกาใช้ เพราะในแฟ้มมีคนให้การถึงกลิ่นนี้ แต่พอผมหันไปมองรอบๆ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ บางครั้งผมก็ได้ยินเสียงไอแคกๆ เหมือนคนแก่ใกล้ตาย ซึ่งเป็นอาการของเหยื่อคนสุดท้ายของคุณหญิง ที่น่ากลัวที่สุดคือความฝัน ในทุกคืนผมจะฝันว่าตัวเองกลายเป็นเหยื่อของคนพวกนั้น คืนหนึ่ง ผมฝันว่าตัวเองถูกมัดติดกับแท่นบูชาของนายไตรภพ มองเห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเขากำลังไร่มนต์บทนั้นอยู่เหนือร่างของผม อีกคืนหนึ่ง ผมฝันว่าตัวเองกำลังนอนหายใจรวยรินอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล ได้ยินเสียงวัดชีพจรดังแผ่วลงเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ ของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ดังมาจากมุมมืดของห้อง ผมตื่นขึ้นมากลางดึกทุกคืนในสภาพเหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นระรัวราวกับจะหลุดออกมานอกอก ร่างกายของผมผายผอมลงอย่างรวดเร็ว ขอบตาคล้ำดำเหมือนคนไม่ได้นอนมาเป็นเดือน ผมรู้ตัวว่าตัวเองกำลังถูกบางสิ่งที่อยู่ในหลอดแก้วพวกนั้นกัดกินจากข้างใน แต่ผมก็ยังหยุดตัวเองไม่ได้ ความลับของสถาบันแห่งนี้มันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ผมจะเดินหนีออกมาเฉยๆได้ ผมต้องรู้ให้ได้ว่า พวกเขาเก็บสะสมความชั่วร้ายของคนเหล่านี้เอาไว้เพื่ออะไรกันแน่ สภาพร่างกายและจิตใจของผมย่ำแย่ลงทุกวัน ผมเริ่มเห็นภาพหลอน เป็นเงาดำวูบวาบที่หางตา เวลาที่ผมอยู่ในห้องนิรภัยคนเดียว บางครั้งผมรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาสัมผัสที่ต้นคอ แต่พอหันไปก็ไม่เจอใคร ผมกลายเป็นคนหวาดระแวง ไม่กล้าอยู่คนเดียวในที่เงียบๆ แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็ไม่สามารถเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังได้ เพราะติดสัญญาบ้าๆนั่น จนวันหนึ่ง ผมทนไม่ไหวจริงๆ ขณะที่กำลังพักทานข้าวเที่ยงกับพี่สมชาย ผมก็ตัดสินใจรวบรวมความกล้าถามออกไปตรงๆ พี่สมชาย พี่เคยรู้สึกอะไรแปลกๆ เวลาอยู่ในห้องนิรภัยบ้างไหมครับ พี่สมชายที่กำลังตักข้าวเข้าปากชะงักไปครู่หนึ่ง แกวางช้อนลงช้าๆ แล้วเงยหน้าขึ้นมามองผม แววตาที่เคยดูว่างเปล่าของแกในวันนั้น ฉายแววของความสงสารและเข้าใจ แกถอนหายใจยาวก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาจนเกือบเป็นเสียงกระซิบ พี่จะเตือนเราตั้งแต่แรกแล้ว แต่คิดว่าให้เราเจอกับตัวเองน่าจะดีกว่า หมายความว่าไงครับ ผมถามกลับไป หัวใจของผมเต้นแรง ไอ้วิน แกคิดว่าที่นี่เขาให้เงินเดือนเราสูงๆ เพื่อมานั่งเฝ้าหลอดแก้วเฉยๆหรอ แกพูดพลางส่ายหัวช้าๆ งานของเรามันมีความเสี่ยง ความเสี่ยงที่มองไม่เห็น แกเล่าให้ผมฟังว่า แกทำงานที่นี่มาตั้งแต่สถาบันเปิดใหม่ๆ เจ้าหน้าที่คนแรกที่ทำงานคู่กับแกก็เจอแบบเดียวกับผมนี่แหละ แต่หนักกว่ามาก จนสุดท้ายก็เสียสติไป ต้องลาออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวช แกบอกว่าสิ่งที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ มันคือการแผ่รังสีของความชั่วร้าย เราไม่ได้เก็บแค่ DNA ของคนพวกนั้นน้องเอ๋ยแต่เรากำลังกักขังสันดานของพวกมันเอาไว้ด้วย วิทยาศาสตร์เรียกมันว่า หน่วยความจำทางพันธุกรรม แต่คนโบราณเขาเรียกมันว่า กรรม หรือวิญญาณนั่นแหละ ความอำมหิต ความวิปริต ความละโมบ พลังงานด้านลบพวกนี้ มันรุนแรงเกินกว่าจะถูกแช่แข็งไว้เฉยๆได้ มันพยายามจะหาทางออกมาเสมอ แล้วร่างกายกับจิตใจของคนที่อยู่ใกล้มันที่สุดอย่างพวกเรานี่แหละ คือทางออกที่ง่ายที่สุด คำพูดของพี่สมชายทำให้ผมชาวาไปทั้งตัว ทุกอย่างที่ผมเจอมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรืออุปาทาน แต่มันคือเรื่องจริง สถาบันแห่งนี้รู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ และพวกเขาก็จงใจจ้างคนอย่างพวกเรา มาเป็นเหมือนกันชน หรือผู้รับเคราะห์จากพลังงานชั่วร้ายที่รั่วไหลออกมา แล้วเราจะทำยังไงดีพี่ ผมถามด้วยเสียงสั่นเครือ ทำใจ แกตอบสั้นๆ ทำหน้าที่ของเราไป แต่อย่าเอาใจเข้าไปผูกพันกับมัน อย่าไปอยากรู้เรื่องของมันมากเกินไป เลิกงานแล้วก็ทิ้งมันไว้ที่นี่ กลับบ้านไปสวดมนต์ไหว้พระซะบ้าง มันอาจจะช่วยไม่ได้มาก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย คำแนะนำของพี่สมชายดูเหมือนจะเป็นทางออกเดียวที่ผมมีในตอนนั้น ผมพยายามทำตามที่แกบอก พยายามไม่สนใจแฟ้มข้อมูล พยายามทำจิตใจให้ว่างเปล่าเวลาที่ต้องเข้าไปในห้องนิรภัย แต่มันสายไปเสียแล้ว เพราะพวกมันรู้จักผมแล้ว และพวกมันก็ยังคงสื่อสารกับผมอยู่ทุกคืน ผ่านความฝันอันน่าสยดสยอง คราวนี้มันไม่ได้แค่ทำให้ผมเป็นเหยื่อ แต่มันเริ่มกระซิบ ชักชวนให้ผมทำในสิ่งที่น่ารังเกียจเหมือนที่พวกมันเคยทำ มันบอกว่าพลังอำนาจและความสุขที่แท้จริงนั้น อยู่เหนือขอบเขตของศีลธรรม และผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ตัวเองจะต้านทานเสียงกระซิบเหล่านั้นได้อีกนานแค่ไหน เสียงกระซิบในหัวของผมมันดังขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้ว่าตัวเองกำลังจะเดินตามรอยเจ้าหน้าที่คนแรกไปในไม่ช้า ผมมีทางเลือกสองทางคือ ลาออกแล้วหนีไปให้ไกลที่สุด หรือค้นหาความจริงให้เจอเป็นครั้งสุดท้าย ผมเลือกอย่างหลัง ผมต้องรู้ให้ได้ว่าเป้าหมายสูงสุดของสถาบันบ้าๆนี่คืออะไรกันแน่ คืนหนึ่ง ผมอาศัยจังหวะที่พี่สมชายกลับไปแล้ว แอบใช้รหัสผ่านของหัวหน้าที่ผมแฮ็กมาได้ ล็อกอินเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์กลางของสถาบัน ผมข้ามไฟล์ข้อมูลของผู้บริจาคที่ผมคุ้นเคยดี แต่พุ่งเป้าไปที่โฟลเดอร์ที่ถูกป้องกันไว้หนาแน่นที่สุด มันชื่อว่า โครงการฟีนิกซ์ หัวใจผมเต้นระรัวขณะที่รอให้ไฟล์ถอดรหัส และเมื่อมันเปิดออก ผมก็พบกับความจริงที่น่าขนลุกยิ่งกว่าที่ผมเคยจินตนาการไว้หลายเท่าตัว มันไม่ใช่โครงการวิจัยเพื่อศึกษายีนแห่งความชั่วร้าย หรือหาทางป้องกันอาชญากรรม แต่มันคือโครงการเก็บรักษาและเพาะพันธุ์ เอกสารในนั้นเต็มไปด้วยศัพท์เทคนิคชั้นสูง แต่ใจความสำคัญที่ผมจับได้คือ สถาบันเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้ มนุษยชาติจะเผชิญกับวิกฤตการณ์บางอย่างที่อาจจะทำให้เผ่าพันธุ์ของเราต้องล่มสลาย และในการเริ่มต้นใหม่หลังจากนั้น ลักษณะนิสัยที่ถูกมองว่าชั่วร้ายในปัจจุบัน เช่น ความเห็นแก่ตัวสุดขีด การไม่ลังเลที่จะกำจัดคู่แข่ง หรือความสามารถในการเอาตัวรอดโดยไม่สนวิธีการ อาจจะกลายเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นต่อการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ พวกเขาไม่ได้กำลังศึกษามัน แต่กำลังเก็บรักษาสายพันธุ์เหล่านี้เอาไว้เพื่อปลดปล่อยมันออกมา ในวันที่โลกใบเก่าล่มสลายลง มันคือแผนการสร้างมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ ที่ถูกออกแบบมาให้โหดเหี้ยมและไร้ความปราณีที่สุด ผมนั่งตัวแข็งทื่ออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ สมองของผมว่างเปล่า นี่มันไม่ใช่แค่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือแผนการที่จะเปลี่ยนอนาคตของมวลมนุษยชาติ โดยที่ไม่มีใครล่วงรู้ แต่แล้ว สิ่งที่ทำให้ผมช็อกยิ่งกว่าทฤษฎีวันสิ้นโลกนั่นก็คือ ตอนที่ผมลองเข้าดูบันทึกการรับตัวอย่างล่าสุดของสถาบัน ผมคิดว่ารายชื่อของฆาตกรหรือจอมวายร้ายระดับตำนานคงจะจบไปนานแล้ว แต่ผมคิดผิด มันมีการอัปเดตข้อมูลใหม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง รหัส T-27 ผมคลิกเข้าไปดูด้วยมือที่สั่นเทา มันคือข้อมูลของเด็กหนุ่มวัยรุ่นอายุ 19 ปีคนหนึ่ง ที่เพิ่งเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ เขาคือคนที่ขับรถสปอร์ตด้วยความคึกคะนอง ไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดีย ก่อนจะพุ่งชนท้ายรถตู้โดยสารจนมีผู้เสียชีวิตเกือบ 10 ราย สิ่งที่น่าตกใจคือ หลังจากก่อเหตุ เขาลงมาจากรถแล้ว ยังคงไลฟ์สดต่อไปด้วยรอยยิ้ม บอกกับคนดูว่า นี่แหละชีวิตจริง มันกว่าในเกมเยอะ โดยไม่แสดงความรู้สึกผิดหรือสลดใจใด ๆ ทั้งสิ้น ในวินาทีนั้นเอง ผมก็ตระหนักถึงความจริงอันน่าสยดสยองที่สุด โครงการนี้มันไม่ได้สิ้นสุดลงแล้ว มันยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ สถาบันไม่ได้เก็บแค่ DNA ของอาชญากรในอดีต แต่พวกเขากำลังเก็บเกี่ยวความชั่วร้ายสายพันธุ์ใหม่ ที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง มันเหมือนกับการทำฟาร์ม ฟาร์มที่เพาะพันธุ์ปีศาจในร่างมนุษย์ ผมรีบ log out ออกจากระบบ แล้ววิ่งไปที่ห้องน้ำ ผมอาเจียนทุกอย่างที่กินเข้าไปออกมาจนหมดสิ้น ผมมองหน้าตัวเองในกระจก ใบหน้าที่ซูบตอบ ดวงตาที่ลึกโห และรอยยิ้มจางๆที่มุมปาก ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองเริ่มยิ้มแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เสียงกระซิบในหัวของผมมันดังขึ้นเรื่อยๆ แต่มันไม่ใช่เสียงของนายไตรภพหรือคุณหญิงมัลลิกาอีกต่อไปแล้ว มันคือเสียงของผมเองที่กำลังบอกกับผมว่า น่าสนุกดีออก โลกใบใหม่ที่กำลังจะมาถึง เรื่องเล่าในคืนนี้จบลงเพียงเท่านี้ แต่ความเงียบอาจไม่ใช่จุดจบของความหลอน ถ้าคุณยังได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในความมืด บางที มันอาจจะยังอยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คิด ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องล้อมวงเล่า แล้วกลับมาล้อมวงฟังด้วยกัน ที่นี่ ล้อมวงเล่า เราจะอยู่กับคุณทุกค่ำคืนแห่งความสยอง